ก็สวัสดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม my voice zoo นะคะ ซึ่งมันจะเป็นเกมแนวที่ว่าแบบเหมาะกับนักพากย์นะคะ ที่เราจะต้องพากย์เสียงสัตว์นะคะ ซึ่งเราไม่ใช่นักพากย์นะคะ วันนี้เราก็จะแบบเอาแค่เบาๆเนาะก็คือจะตั้งใจมาสร้างสวนสัตว์แบบน่ารักน่ารัก ดังนั้นก็จะไม่ทำอะไรที่แบบเป็นทุเรศแน่นอนนะคะ ก็คือขอสัญญาเอาไว้เลยนะคะ ด้วยนิ้วที่ยาวที่สุดของหัวแม่มือนะคะอ่ะเรามาเริ่มเกมกันเลยรูซี่นะคะ ว้าว นี่สวนสัตว์ที่ฉันดูแลตั้งแต่วันนี้นี่ แต่ฉันก็ต้องทำเสียงสัตว์เองเหรอ แปลกดีนะ แต่ก็ดูน่าสนุกดีเหมือนกัน แค่กูคิดกูก็ห่าแล้ว <laughs> ที่จะต้องทำเสียงสัตว์ตอนนี้เรายังไม่มีสวนสัตว์อะไรเลยใช่ไหมเอ้ย เรามีสวนสัตว์แล้วแต่เรายังไม่มีสัตว์ใช่ไหมคือเรากะว่าจะทำเสียงน่ารักน่ารักนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะน่ารักให้ไหมอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไง มันมีให้รับเลี้ยงนะคะ ไหนไปดูอันแรกๆก่อนดิ ค่ายขับร้อง ป่าไม้ สัตว์ในค่ายจะร้องเพลงทีละตัว จากซ้ายไปขวาเหมือนโอเปร่าอะไรเงี้ยหรอ แล้วก็ค่ายขับร้องกลางป่า สัตว์ในค่ายจะร้องเพลงพร้อมกันทั้งหมด วุ่นวายแต่น่ารัก แบบให้เหมาะกับช่องเราหน่อย มีความน่ารักกรุบกริบอะไรเงี้ย ค่ายขับร้องบนภูเขาหิมะ ค่ายในสัตว์ในค่ายนี้ก็จะเป็นการสุ่มร้องนะคะ แล้วก็ค่ายขับร้องสวรรณานะคะ ก็จะร้องเป็นกลุ่ม 2ตัวซ้าย 3ตัวขวาอะไรอย่างเงี้ย เกมมันก็ดูน่ารักนะ อะไรอะพื้นที่พิเศษ สัตว์ก็จะวางเป็นแบบ อาจจะมีเสียงแปลกเล็กน้อยเหรอ เนินลมแรงแล้วก็เสียงสะท้อนนะคะ <laughs> ไม่อยากคิดถึงเสียงสะท้อนเลยว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ตู้เสื้อผ้าของลูซี่ ผู้ดูแลสวนสัตว์ที่ขยันนะคะ สวมเสื้อทุกตัวแล้วก็ส่งเสียงบันทึกเอาไว้ตามจริง อ๋อ เอ้ย น่ารัก มีแบบเป็ดด้วย กวางเรนเดียร์น้อย แล้วก็กบนะคะ แล้วก็แมวนะคะ เอ้ย กบน่ารักว่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีกระตังซื้อ ตอนนี้เรามีแค่10เหรียญทองเท่านั้น ดังนั้นเราต้องมาทำการทำงานก่อนป่ะ ตัวแรก ลอยน้ำได้สบาย แต่พอขึ้นบกเหมือนเมา ตัวอะไรอ่ะ เหมือนเมา ไก่เหรอ ไก่มันจะว่ายน้ำได้ไงวะ เป็ด ให้อัดเสียงนะคะ สมมติว่าเราเป็นคนพากย์เสียงไม่เก่งอะเราจะต้องทำยังไง อ๋อ มันสามารถอัดได้3วิอะทุกคน ต้องอัดเหรอเนี่ย <coughs> แน่นอนว่าเสียงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักพากย์นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งมันจะเป็นเสียง <laughs> ลองมาฟังดิ โอเค ชัดเจน มีสะเก็ดน้ำด้วย โอเค ตั้งชื่อว่าน้อง หูรูดนะคะ โอเค ยืนยัน กะว่าจะแบบสร้างสวนสัตว์น่ารักน่ารักกลายเป็น ส้วมสาธารณะไปแล้วทุกคน อุ๊ย แล้วมันขึ้นได้เยอะนะเนี่ย ขึ้นทีละ5ใช่ไหม ในระหว่างที่เราขำนะคะ ก็เพิ่งเห็นว่ามันก็ขึ้นเยอะนะเนี่ย แล้วเราซื้อตัวต่อไปได้เลยปะเฮ้ย ซื้อตัวต่อไปได้เลยนะคะ ก็คือ ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร ก็บวก5 ต่อวินาที เมื่อคืนนอนไม่หลับก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น กินกาแฟเยอะหรือเปล่า อาจจะแบบกินM100อะไรอย่างเงี้ยเยอะเปล่า กินน้ำตาลมากไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะนอนไม่หลับ ไม่น่าใช่ มันคือตัวอะไรวะ เมื่อคืนนอนไม่หลับก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกะ ใช่ มันคือแกะ ซึ่ง น้องแกะนะคะ เราก็จะ ตั้งชื่ออะไรดีวะ โอเค เราอัดเสียงก่อนแล้วกัน มันจะได้ยินปะวะ <laughs> เหมือนได้กลิ่นแบบว่าเปรี้ยวออกมาจากคอเลยอะทุกคน ชื่อน้องว่า ชื่อน้องอะไรดี ชื่อน้อง แน่นท้อง โอเค ยืนยัน <laughs> ลองไปคุยกับน้องนั่นดู โอ้โหกลิ่นแรงมากเธอ กลิ่นแรงเท่าตัวนู้นเปล่า กลิ่นแรงเท่าหูรูดเปล่า <laughs> ถ้าสมมติว่าเอามันไปตั้งอยู่ด้วยกัน <laughs> โอ๊ย <laughs> กูทนไม่ไหวละอยากเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงงี้ โอเค เฮ้ยมันก็ขึ้นเยอะแต่ว่าเราไม่อยากไปฟังเสียงมันแล้วอะ ไปดูตัวต่อไป พวกมันไม่ตกจากหน้าผาได้ยังไงเหรอ พวกมันไม่ตกจากหน้าผาได้ยังไง คืออะไรวะ คิดไม่ออกม้าเหรอไม่ใช่ม้า ม้าไม่ใช่ม้านิลมังกรที่มันจะไปปีนผามันคือตัวอะไรวะเลียงผาไม่ใช่ คือตัวอะไร ผานะเว้ย ผานี่มีอะไรบ้างอะ แต่ดูจากลักษณะน่าจะเป็นแบบ ไก่ปะไม่น่าใช่มันมีไก่หน้าผาใส่ที่ไหน ไม่ใช่ไก่ลองดิ อ๋อแพะ ชื่อว่าอะไรดีวะแพะ ชื่อน้อง เบล บอเอเบ เบลลู เบล เบบู ชื่ออะไรของกูอะเนี่ยจะตั้งให้มันแบบน่ารักน่ารักไม่ได้เลย เบลบู ซึ่งเราก็อัดเสียงเอาไว้แล้วนะคะ โอเคลองฟัง โอ้ยแล้วใครจะมาเที่ยวสวนสัตว์กู โอเคน้องแบรบูนะคะ ชื่อเพราะไหม ไหนลองพูดดิ เอามันมาอยู่ด้วยกันนะ <laughs> มีทั้งกลิ่นทั้งเสียงดีไม่มีเนื้อ แล้วก็โอ้เราได้940โอ้ขึ้นเร็วเนี่ย เรามาดูตัวต่อไปเป็น แค่สายตาก็รู้แล้วว่ากำลังวางแผนอะไรสักอย่าง เราคิดว่าน่าจะเป็นจิ้งจอก แน่นอน นั่นจริงด้วยเป็นสุนัขจิ้งจอกอะคะ เราตั้งชื่ออะไรดีวะสุนัขจิ้งจอก รู้สึกเจ็บคอเลยไม่รู้ว่าเล่นเกมนี้ ชื่อน้องจอมเปลือก เฮ้ย ชื่อบ้าอะไรวะเนี่ย จอมเปลือก เอ้ยแต่ว่ามันก็ดูเพราะนะมันดูเพราะกว่าไอตัวอื่นๆอะ โคตรเจ็บคอ เพราะว่าอัดหลายรอบอยู่อัดจนเสียงแบบ อีหงังวะ <coughs> ไม่ไหวกับอีจอมเปลือกวะ โอ้ย โอ้ยมันจะไปเกมน่ารักได้ยังไงเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมันมีตัวไหนอีกวะเริ่มเจ็บคอแล้ว มีตัวอากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวขนาดนี้ทำไมใส่ชุดทักซิโด้นะ แพนกวินแน่เลย เป็นแพนกวินนะคะ จะตั้งชื่ออะไรดี ตั้งชื่อว่า น้องขมิบ ลองดูดิ
โอ้ขี้จะแตก โอ้ขี้จะ
ไม่ไหวแล้วเกมเยี่ยดิ ไหนวะ
โอ้ขี้จะแตก
มึงขมิบมึงมานี่
โอ้ขี้จะแตก
เดี๋ยวกูจะพามึงไปหาส้วม ไปอยู่กับน้องหูหลุดดิ
โอ้ขี้จะแตก โอ้ขี้จะแตก
กูพอแล้ว โอเคว่ะ เกมนี้ทำเราแบบเสียงพังอยู่เหมือนกันแหละ <coughs> ก็ เราขอพอแค่นี้ก่อนไปรักษาเสียงก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เราแบบมาพากย์เสียงอะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปคิดก่อนว่า <laughs> มันจะต้องพากย์ประมาณไหนนะคะ แล้วก็ไปรักษาเสียงด้วย กินน้ำอุ่นๆก่อน ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย